มาดูในส่วนของการพัฒนาทักษะทางสมองของเด็กและเยาวชนกันบ้างค่ะ คณะกรรมาธิการร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนและส่งเสริมพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมองแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ นางพาติมอสดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี แพทย์หญิง เพชรดาวโตมีนา เลขานุการคณะกรรมาธิการ ประชุมคณะกรรมาธิการร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนและส่งเสริมพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ส่งเสริมทักษะสมองระดับจังหวัด เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบส่งเสริมทักษะสมอง และปัญหาเด็กและเยาวชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทางนี้คณะกรรมขอไปกับทางนี้คณะกรรมาธิการการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยธรรมชาติและสาธารณภัยสภาผู้แทนราษฎรได้ลงพื้นที่จัดสัมมนาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่โรงแรม CS ปัตตานีรวมทั้งศึกษาดูงานและประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบและส่งเสริมทักษะสมองรวมถึงปัญหาด้านยาเสพติดพร้อมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยคณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเห็นว่าควรมีการจัดตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติดการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบผ่านทางสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขับเคลื่อนและสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดด้วยกระบวนการพัฒนาทักษะสมองให้แก่เด็กปฐมวัยในพื้นที่อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและสังคมโดยรวมครับ